ไปไม่ได้ลูก ไม่ได้ไอ้ที่ไม่ให้เล่นเนี่ยฮะ
มาเล่นบ้าน
<laughs> ว้าย <laughs> แม่จะล้มมานี่มาทางนี้ เร็ว
อันนี้มา นี่เดี๋ยวนี้กว้างๆมา
เร็วเร็ว เดินนะเดินมา อ่ะเดินมาเอาเดินมาเอาเดินมาเอาอุ้ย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 นั่นนั่นนั่น เดินมาเดินมาเร็วเร็ว เร็วเร็ว
อย่าลากมานี้เลย
มาเอามาเอา มาเอา
เราเล่นบ้านนี้เดี๋ยวนี้กว้างๆ ตรงนี้กว้างๆ อืม
<laughs> จะเอาโทรศัพท์
เออ
เดินมาเดินมาหาแม่ เดินมาหาแม่เร็ว เร็ว ทำไมถ่ายวิดีโอแล้วมันดำจังอะ ฮะ
ย้อนแสง
เนี่ยนี่มาดูมาดู ไม่ไม่เกี่ยวกับย้อนแสงเนี่ยเอาต่อให้อยู่ฝั่งนี้เนี่ยเนี่ย ไม่ต้องมาดู ดูดิ <laughs> ทำไมมันดำจังอะ
อืม ไม่รู้